ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ครับผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ ลูกค้าใน Facebook นะครับ มารู้จักกับเครื่องพ่นหมอกควัน รุ่น SUPERFOG BW 25 นะครับ ซึ่งนำเข้าจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ใช้เยอะจนถึงเยอะที่สุดเลยนะครับ เครื่องหนึ่งเลยนะครับในอบตนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องที่ซ่อมง่ายราคาไม่แพง แล้วก็ในการพ่นเนี่ยมีควันออกเยอะมากเลยครับ ถ้าลูกค้าได้เห็นจากวิดีโอที่ผ่านๆมาของบริษัทนะครับ ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ครับเครื่องตัวนี้ครับ เป็นเครื่องที่มีความจุ ตรงนี้เป็นถังบรรจุน้ำยากำจัดแมลงนะครับ มีความจุอยู่ที่ 6 ลิตรด้วยกันครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงครับ จะมีความจุอยู่ที่ 1.3 ลิตรครับ ครับวิธีการใช้งานของตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้จะติดใช้การจุดไฟฉาย 2 ก้อนนะครับ โดยเราจะใส่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ใส่ถ่านไฟฉาย 2 ก้อน เพราะว่าเวลาที่สตาร์ทเนี่ย ตัวเครื่องก็จะดึงพลังงานจากถ่านไฟฉายขึ้นมานะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซิน 95 นะครับ หรือว่าเป็นแก๊สโซฮอล์ก็ได้ครับ วิธีการใช้งานตัวเครื่องนะครับ เราจะทำการปั๊ม 3-5 ทีครับ 4 5 เครื่องก็จะติดนะครับ เครื่องติดเสร็จปุ๊บ เครื่องเสร็จก็จะดังวอด มีเสียงดังนะครับ เราจะทำการเปิดวาล์วน้ำยาตรงนี้นะครับ หมุนสุดเลยครับ เสร็จปุ๊บน้ำยาก็จะออก แล้วก็ไปพ่นกำจัดแมลงได้ครับ วิธีการปิดเครื่องเราจะทำการปิดตรงนี้ก่อนครับ ลูกค้าบางท่านทำการปิดตรงนี้เลยครับ จะทำให้ไฟลุก เราจะทำการปิดตรงนี้ก่อน ปิด เสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยกดสวิตช์ตรงนี้ทีหนึ่ง เครื่องก็จะดับ ไฟก็จะไม่ลุกนะครับ ครับเครื่องตัวนี้ทำไมอบตถึงใช้เยอะใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นเครื่องที่ใช้งานง่าย ซ่อมง่ายพ่นดี ราคาไม่แพง ซึ่งเครื่องตัวนี้นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ บริษัทเราก็ส่งเครื่องตัวนี้ทั่วทุกอบตเลยครับ ครับ วิธีการซ่อมเนี่ย ก็ซ่อมไม่ยากครับ พวกร้านช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือว่าร้านซ่อมรถยนต์เนี่ย หน่วยงานอบตไหนเครื่องเสีย สามารถถือไปให้พวกร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้เลยครับ ส่วนทางอะไหล่เนี่ยบริษัทเราก็จะส่งให้ หรือว่าจะมาซ่อมกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเราก็ได้ครับ บริษัทเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ชำนาญการ2ท่านนะครับ คอยให้บริการการซ่อมเครื่องกับทางลูกค้านะครับ ครับเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่น้ำหนักไม่หนักมากนะครับ ประมาณ 7-8 กิโลครับ ก็ถือสบายๆครับนี่ครับถือ เวลาใช้จริงเนี่ยตัวเครื่องก็จะมาพร้อมสายสะพายครับตรงนี้ครับเอาไว้สะพายทางคนพ่นจะได้ไม่เมื่อยนะครับเนี่ยครับ ถือ ก็ไม่หนักนะครับถือได้สบายๆนะครับ ตัวเครื่องมาพร้อม หัวพ่น2ชนิดด้วยกันครับก็คือหัวพ่นหมอกควันกับหัวพ่นละอองฝอยนะครับหัวพ่นหมอกควันเนี่ยจะเป็นหัวมาตรฐานที่มาพร้อมกับเครื่องนะครับส่วนหัวพ่นละอองฝอยเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ที่อื่นเขาจะขายนะครับขายกันราคาประมาณ 2-3,000 บาทนะครับแต่ว่าหัวพ่นละอองฝอยของบริษัท ENRICH FOGGER เนี่ยเราแถมให้ฟรีนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับเครื่องตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 59,000 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังกำหนดนะครับ บริษัทเราก็จัดจำหน่ายอยู่ที่ราคา 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทเนี่ยบริษัทเรารวมค่าจัดส่งให้ด้วยครับรวมแวต 7% รวมถึง รวม การรับประกันสินค้าให้ 1 ปีเต็มนะครับก็ถือว่าถ้าซื้อกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดของเรานะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับครับสำหรับ หน่วยงานอบตท่านใดที่กำลังตั้งงบหรือว่า ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะครับซื้อกับ ENRICH FOGGER นะครับ ตัวนี้สามารถพ่นกำจัดแมลงได้หลายอย่างมากเลยครับทั้งยุงแมลงวันแมงสาบมดมอดปลวกสารพัดแมลงครับผึ้งตัวต่อพ่นได้หมดเลยครับถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับตัวนี้นะครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับสำหรับท่านนายกอบตหรือว่าทางท่านพัสดุนะครับ ดูแล้วอยากซื้อเครื่องโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 024397289 นะครับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับอย่าลืมนะครับหน่วยงานราชการที่จะซื้อเครื่องพ่นหมอกควันเครื่องพ่นละอองฝอยซื้อกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับคิดจะซื้อเครื่องพ่นคิดถึง ENRICH FOGGER นะครับสวัสดีครับ